นี่คือการทอดไข่ของเมืองกรุงเทพ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ไข่ดาว นี่ น่ากินไหมครับ อันนี้คือที่ทอดนี้ไม่ใช่น้ำมันพืชนะ มันเป็นน้ำมันมะพร้าว คือ คิดว่าดีมากเลย มันมะพร้าวนี่ดีมากเลย มันรู้สึกไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย ดีนะ เดี๋ยวจะให้โชว์ให้ดู นี่ <laughs> นี่นะคะ นี่ รุ่นนี้ที่ใช้อยู่น่าจะขวดหนึ่งประมาณ 60 กว่าบาทนี่แหละ ก็ใช้ดี แล้วเวลาเราทอดนั้นมันไม่มีกลิ่นเลย ทอดเนื้อ ทอดตรงนี้ ทอด วันนี้ถือว่า นี่นะคะ สวยไหมคะ วิวสวยไหม นี่เมืองกรุงเทพ กรุงเทพ ทอดเนื้อก็ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ก็ถือว่าโอเคนะ วันหลังเนี่ย จะซื้อหมูกระทะมานั่งกินตรงนี้ ชมวิว แล้วก็เอาเก้าอี้มานั่งกินตอนเย็นๆ คงจะดีนะ คงจะมีความสุขที่สุดเลยเนี่ย เนี่ย ทอดไก่ ทอดไข่ดาว ลองทอดดู ไป เป็นไง วิว ตรงนี้เป็นวิวมาดามวาสนานั่งทุกวันนะจ๊ะ ทุกคน วันนี้นางอยู่ข้างใน นางไม่ออกมา นางจะนอน อันนี้คือกรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องเด้อ นั่น สวิสโซ สวิสโซเทล โรงแรมนะจ๊ะ อันนั้นน่าจะเดอะอะไร มันเป็นสีเขียวๆนะ ตัวหนังสือสีเขียวๆนั้นน่าจะเป็นคอนโดค่ะ ย่านห้วยขวางนี่แหละ สี่แยกห้วยขวาง อันนั้นตรงนู้นทางนั้นที่ไฟแดงๆ ตรงนั้นจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาใหญ่ ตรงนู้นละค่ะ ทางไปหมอชิต ถ้ามองเห็นตรงนั้นก็คิดถึงบ้านนะ มันหดหู่ยังไงก็ไม่รู้ แต่ทำไงได้ เราไม่มีทางเลือก เราต้องอยู่ตรงนี้ ต้องอยู่จุดจุดนี้ รอคอย วันเวลาที่เหมาะสม เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี แต่ในเมื่อเวลายังยุ่งยากและสับสนอยู่ ก็ต้องทนและอดทน แล้วก็อดทน ไม่ว่า ถามว่าลำบากกายไหม มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย ก็แค่อึดอัดนิดนึง การที่อยู่ห้องเช่า เราก็ไม่ได้ สะดวกสบายอย่างที่เราคิดเลย คือจะทำอะไรก็ลำบาก จะทำกับคงกับข้าวที่เราอยากจะกิน เราเป็นคนที่มักกินอาหารลาว อยากกินแกงหน่อไม้ อยากกินแกงเห็ด อยากกินอ่อมหอย อยากกินอ่อมขี้เหล็ก อยากกินนั่น อยากกินนี่ อาหาร อยากกินกับลาบก้อยซอยแซ่ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง หมู่นั้น เราก็ไม่สามารถที่จะทำได้สะดวกสบาย เพราะว่าอะไร เราต้องเกรงใจคนที่เขาอยู่รอบข้างอีก เสียงดังก็ไม่ได้ นู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ได้แต่อดทน บางทีเราอยากทำอะไรกินก็ลำบาก นี่แหละ แต่ทำไงได้ เราก็เลือกไม่ได้ ถ้าเราจะกลับไปอยู่บ้าน เราก็ไม่รู้จะอยู่กับใคร พ่อแม่ก็ตายหนีจากกันไปหมดแล้ว เหลือแต่พี่ชาย เขาก็มีครอบครัวของเขา เราก็ไปอยู่กับเขาก็ไม่ได้ ถ้าจำเป็นก็ต้องอดทน ต่อให้ห้องคับแคบเท่ารูหนู เราก็ต้องได้อยู่ ต้องได้อดทน บางครั้งบางสิ่งบางอย่างก็ไม่ได้อะไร ไม่ได้ดั่งใจเราเสมอไป ทุกๆอย่างก็ต้องใช้ความอดทน ความพยายาม ถามว่าท้อแท้เหนื่อยไหม การที่อยู่เมืองกรุง ก็เหนื่อยใจค่ะ แต่ละวันก็เหนื่อยใจ มันเหนื่อยใจมากกว่า มันอยู่ในโลกคนมีเงิน ว่าอย่างนั้นเถอะ ถ้าเราไม่มีเงิน ถ้าเราไม่อะไรเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง ได้แต่บอกตัวเองว่าสักวันหนึ่ง เมื่อมันถึงเวลาที่ดีๆของเรา เราก็จะได้ไปเจอในจุดนั้น เราก็จะได้ไป ได้ในสิ่งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงเวลาของมันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ ช่องนี้ส่วนมากจะลงมาดามวาสนาเยอะ เยอะค่ะ เพราะว่าส่วนมากตัวเองไม่ค่อยได้ลงหรอก โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ